เขตนี้เป็นเขตอะไรคะตัวเล็ก เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นอะไรนะ ค่ายลูกเสือข้ามคาดข้ามไปเนี้ยจะเป็นร้อยกว่าร้อยกว่าไร่จะเป็นค่ายลูกเสือของจังหวัดนะคะ เวลาพวกเรามาเข้าค่ายลูกเสือก็จะต้องมาที่นี่นะคะ ต้องมาที่นี่เป็นค่ายลูกเสือนะโอเคไหมนะ
โอเคเลย
วัดของเรานะคะก็จะมีสระน้ำใหญ่ ๆ ก็คือสระกลางน้ำเดี๋ยวต่อไปจะมีการสร้างศาลากลางน้ำนะคะ
แล้วทำไมมันมีรูปแบบนี้ด้วย
อะไรนะ
ทำไมถึงมีรูปแบบนี้
ทำไมถึงมีรูปแบบนี้หมายถึงว่าคนนี้เป็นคนที่ตายแล้ว เมื่อตายแล้วนะคะ ลูกหลานก็จะเอากระดูก เวลาเราไปเผาอยู่ที่เมรุเสร็จแล้วก็จะเอากระดูกมาบรรจุไว้ แล้วก็มีชื่อนามสกุลอายุ วันเกิดแล้วก็วันที่เขาตายลง ลูกๆก็จะเอาเขามาบรรจุไว้ที่นี่นะคะ โดยอะไรคะ โดยขอให้กุฏิหลังเนี้ยเป็นอ่าสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้สร้างไว้นะคะอ่าเขาก็จะต้องมาบริจาคเอาไว้ แล้วก็เวลาพระรูปไหนมาอยู่ในกุฏินี้ก็ตามเขาก็จะได้บุญไปด้วย แต่ต้องเป็นคนที่ตายแล้วเท่านั้นนะ ถึงเอารูปมาไว้ในนี้ได้นะคะ
อะไร
อ่า
อะไร
ไป
อะไรปลาตะเพียนเหรอ
เอาเดินเป็นแถวจ้า เดินเป็นแถวจ้า อันนี้เรามาศึกษาเขตของวัดนะคะ ศึกษาเขตของวัดนะหนึ่งได้เจ้าแม่กวนอิมสองพระพุทธรูปใต้ต้นโพสามได้เมนนะคะ ไปที่เมนแล้วก็สี่ต้นตา ต้นอะไรคะ
เดียว
อ่า ต้นตะเคียนนะคะ แล้วก็เขตของวัดนะคะ เขตแม่ชีกับเขตพระสงฆ์นะคะ วัดจะมีอยู่ทั้งหมดสองเขตนะคะ อ่า
อุ้ยเจออีกแล้ว
แบบนี้ก็เหมือนกันนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของคนที่ตายแล้วก็เอากระดูกมาบรรจุไว้ เราเรียกว่าอัฐิธาตุนะคะ
เจดีค่ะเจดี
อ่า อัฐิธาตุนะ ถ้าเจดีย์เรามักจะนิยมเรียกว่าเป็นสถานที่บรรจุกระดูกพระพุทธเจ้า หรือสิ่งสำคัญเราจึงเรียกว่าเจดีย์ได้นะ
เรียกได้ไงเรียกได้ไงว่าเจดี
อ่า เราจึงเรียกว่าเจดีย์ได้ แต่ถ้านอกจากนั้นถ้าเป็นคนธรรมดาเราจะเรียกว่าที่บรรจุอัฐิธาตุนะคะ
หนาม
อ่า แต่ถ้าเป็นพระมหากษัตริย์ หรือเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง เราจะเรียกว่าที่บรรจุพระบรมอัฐินะคะ
ผมพายตก
อ่าเราจะเรียกว่าที่บรรจุพระบรมอัฐินั่นเอง
ตากล้องเดิน ตากล้องเดินเยอะ ผมพายตกไปเดินนำพี่ปาพี่ปางเดินนำ
นะ เราเดินเดินมามุมตรงนี้นะ ตรงเนี้ยดินมันทรุดแล้วเนี่ย
มีรองเท้าอีก รองเท้าเตะเรามาเพื่ออุ้ยมีรองเท้าด้วยเดินนำ
นี่ไง
ทำไมบ้านสวยจังเลยเนี่ย
นี่พระ
อ๋อกุฏิของตา
อ้าวมา
ทำไมมีเลขแปด
มาวันนี้เรามาศึกษาธรรมชาตินะคะ
โอ้โห
เราศึกษาธรรมชาติ
มีป่าด้วยวะ
เขตนี้จะเป็นเขตของมหาวิทยาลัยนะคะ เทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ขายของเราเรียกว่าตลาดเขียว
ตลาดเขียว
จะมีการเปิดตลาดทุกวันอาทิตย์ จะมีคนมาขายของเต็มเลย แล้วก็มีคนมาเดินเป็นร้อยๆคนเลยนะคะ
ตรงนี้
นะข้ามเขตตรงนี้ไปนะคะ ข้ามฝั่งทางนี้ไปก็จะเป็นตลาดเขียว
ปีนตรงนี้ไป
ใช่ แต่จะต้องมาทุกวันอาทิตย์นะคะ ถึงจะเห็นคนขายของ
วันที่สี่
อ่า วันนี้วันอะไร
วันนี้วัน วันนี้วันพุธ
อ่า ใช่ ต้องรอเป็นวันอาทิตย์หนึ่ง
อีกสองวัน อีกสามวัน อีกสี่วัน อีกสองเขาบอกว่าขา อีกสองวันอีกสองวันวันนี้อาหนูมาหาหนูที่บ้านเช่า
อันนี้เป็นกุฏิรับรองพระอาคันตุกะ เวลามีพระผู้ใหญ่มาที่นี่นะคะ
กี่โมง
อ่า ถ้ามาที่วัดนี้ที่นี่จะเป็นที่รับรองของพระอาคันตุกะ อาคันตุกะหมายถึงอะไรคะ
ไม่รู้
แขกเป็นพระผู้ใหญ่หรือเรียกว่าเป็นแขกของวัดอย่างเช่น เจ้าพระคุณสมเด็จจะมาหรือพระพรหมพระเทพหรือพระภิกษุองค์ต่างๆ เดินทางมาแล้วต้องการมาหลับนอน สมมติว่าท่านมาจากกรุงเทพแล้วท่านจะเดินไปอุบลราชธานีอย่างเงี้ยแล้วท่านต้องการที่พักก่อนนอนสักคืนสองคืนสามคืนก็แล้วแต่ตรงนี้นะคะจะถือว่าเป็นเรือนรับรองนะคะ สามารถนอนได้ประมาณห้าห้องแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะ ที่ของวัดที่เราสร้างขึ้นมานะคะอ่าแล้วก็จะเป็นสวนพุทธเกษตร อันนี้เรียกว่าสวนพุทธเกษตรนะคะเป็นที่ปลูกนะคะพืชทางธัญญาหารต่างๆ
อันนี้เราเราเราเดินไปแล้ว
เอาไว้ในสวนพุทธเกษตรเนาะ
ซ้ายมืออย่าโผล่มานะมีกล้วย
สวนพุทธเกษตรได้มี
เดี๋ยวมันตาย